มาค่ะทุกคน วันนี้แนนนี่ขอพาทุกคนมาส่งท้ายปีกันก่อนสักคลิปค่ะ หลังจากที่ลงคลิปนี้ไปแล้วเจอกันอีกทีปี 2569 กันเลยนะคะ ก่อนอื่นแนนนี่ขอสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้าเพื่อนๆทุกคนในนี้เลยนะ ผ่านพ้นกันไปอีกหนึ่งปีขอบคุณที่อยู่ด้วยกันและไม่ทิ้งกันไปไหนนะคะ ปีนี้เรามาเจอกันน้อยมากแต่เพื่อนๆก็ยังอยู่มีหายไปบ้างนะนี่ก็ต้องขอขอบคุณมากๆจ้า ขอให้ปี 2569 เป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนนะ สำหรับวันนี้นันนี่พาเพื่อนๆแวะมาอัปเดตรถไฟความเร็วสูงช่วงบางปะอินกันค่ะ โดยวันนี้เราอยู่กันที่งานก่อสร้างช่วงบริเวณสถานีรถไฟบางปะอินค่ะทุกคน ล่าสุดงานคานทางวิ่งประกอบเลยบริเวณสถานีรถไฟบางปะอินไปเรียบร้อยแล้วค่ะ จะว่าไปงานก่อสร้างช่วงนี้ก็เร็วอยู่เหมือนกันนะ มาไม่กี่เดือนก่อนช่วงสถานีรถไฟบางปะอินยังเป็นแค่ตอม่อรถไฟอยู่เลยค่ะ พอมาวันนี้คืบหน้าไปมากพอสมควรแล้วจ้า อยากจะบอกว่าตอนนี้บริเวณบางปะอินเป็นอีกจุดที่อลังการงานสร้างมากๆเลยค่ะทุกคน เห็นแบบนี้แล้วก็ชื่นใจเหมือนกันเนาะเพื่อนๆว่าไหมคะ อาจจะมีเร็วบ้างช้าบ้างในบางจุด พวกเราก็อดทนกันรอไปอีกสักหน่อยนะ ถ้ายังไม่เบื่อกันสักก่อนนะนี่สัญญาว่าจะพามาอัปเดตจนกว่าโครงการจะแล้วเสร็จค่ะ ทีนี้พาทุกคนมาฟังรายละเอียดของสัญญาก่อสร้างกันอีกเหมือนเดิมค่ะ สำหรับงานก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงช่วงผ่านสถานีรถไฟบางปะอิน เป็นหนึ่งในงานก่อสร้างของสัญญาที่ 4-3 ช่วงนวนครถึงบ้านโพ สำหรับสัญญาที่ 4-3 ก่อสร้างเป็นงานโครงสร้างแบบยกระดับตลอดแนว ระยะทาง 23 กิโลเมตร หรือประมาณ 14 ไมล์ ใช้งบประมาณในการก่อสร้าง 11,525 ล้านบาท ดำเนินการก่อสร้างโดยกิจการร่วมค้า CS NWRAS ปัจจุบันดำเนินการก่อสร้างคืบหน้าไปแล้วประมาณ 44.59% ค่ะ